เอ้ยไอ้หนุ่มนี่แน่นี่แน่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน ปืนอย่างเกรียนเอ้ย ลอยตูดลอยตูด เอ๋เป็นไง สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมและคลิปนี้ผมก็อยู่ใน ไอ ดี กำนันโต้งนะครับผมของคนในแคนของผมนั่นเองนั่นก็คือแคนสลายนั่นเองนะครับผม มาเดี๋ยวจะเอาให้ดูก่อนนะครับอืมก็ประมาณนี้นะครับผมและแน่นอนเปิดคลังอีกแล้ว <laughs> ช่วงนี้เหมือนเอา ไอ ดี คนในแคนแบบมาเปิดคลังให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับผมแต่คลิปนี้ถ้าเจอปืนโค้ดอะไรดีๆเด็ดๆก็เดี๋ยวจะเล่นละกันนะผมแต่เริ่มต้นมาตอนนี้ก็ท่านผู้ชมก็เห็นแล้วว่ามีซอง เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับผม เอส แอล หรือซองควงขาวนั่นเองนะครับผม มาเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับผม เออ โอ้ยผมเห็นแล้วว่าปืนอะไรที่ผมควรจะทำคลิปนี้แต่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยไปคิดกันอีกทีนะครับมี วี เอส เค ตัวถาวรด้วยนะครับนี่ นี่เป็นไง ตำนาน ยูซี่ทำไปแล้วนะโหเพิ่งทำไป เมื่อไม่กี่วันนี้เองเนาะ เออบาเลตเขียว โอเคไม่น่าจะมีอะไรมากมายนะครับผมก็มีประมาณนี้เหมือน ไอ ดี ผมเลย <laughs> ปืนปืนพอๆกับ ไอ ดี ผมเลยมั้งเนี่ยนะครับโอเคก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็มีเบเล่ฟ้าทีเด็ดแล้วอืม ไอเทมก็ไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องดูอะไรมากมายเพราะว่า มันเป็นไอเทมแบบยังไงใครๆก็มีนะครับผมใครๆก็มีเนาะสับวงสับไวดูทำไมนะครับมีกันทุกคน มีกันทุกคนสำหรับคนที่เติมเออต้องพูดประมาณนี้นะครับผม เฮ้ยคลิปนี้ผมคงต้องจะต้องเล่นปืน วี เอส เค แล้วล่ะนะครับผม วี เอส เค เก้าสี่ นะครับเป็นสไนที่ ที่แต่ก่อนเขาเรียกกันว่าสไนเกลียนเลยนะครับผมเรียกว่าสไนเกลียนเลยนะครับผมเกลียนจัดๆเลยในสมัยนั้นนะครับผมก็ไม่รู้ว่าปัจจุบันยังเกลียนอยู่หรือเปล่านะครับผมนะยังแบบ มันยังเอาไปยิงกับคนในเซิร์ฟปัจจุบันได้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าเนาะส่วนเรื่องฉายาที่ผมจะเล่นเนี่ยผมจะเล่นเป็นฉายาอันนี้ละกันนะผมเป็นฉายามีดดีกว่านะครับเล่นสไนผมจะเน้นเป็นฉายามีดโอเคไปเดี๋ยวไปลุยกันดีกว่า มา มันต้องเอามาลองกันหน่อยแล้ว สวัสดีครับผม ได้ซาก เฮ้ย โอ้โหเรียบร้อยกูยิงไม่โดนโอ้โหเรียบร้อยยิงไม่โดนเลย เดี๋ยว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 เพิ่งมาเล่นเพิ่งมาเล่น มาถึงก็เขินคนดูเลย อายเลยอายดูเลย เอาไปเล่นห้องสไนได้อยู่มั้งผมว่า เฮ้ยอย่าบังพี่อ้วนเออพี่อ้วนไปเลยครับ โอ้โห โอ้โหดาโคนอฟว่ะว่ะโอ้ยดาโคนอฟว่ะเฮ้ย เฮ้ย นี่เอาดาโคนอฟยิงหัวเลยเหรออืม อืม เดี๋ยวเดี๋ยว ยิงไม่โดนเลยจ้า นี่ไงนี่ไงนี่ไง แอบปืนโคตรเกรียนอะ
Headshot.
โอ้โหบาเลต อะไรครับเนี่ยใจเย็นๆครับ เอ้ยไอ้นมนี่แน่นี่แน่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน ปืนอย่างเกรียน วันนี้ ถ้าแม่นๆหน่อยนี่ ยิงแต่หัวก็ได้แล้วเนี่ยแต่มันไม่ต้องหัวหรอกมั้งเนี่ยยิงตัวสองสามนัดก็ แทบตายแล้วเนี่ย แต่ แต่ เอส วี ยู ผมเล่นเล่นไม่ค่อยได้นะอันนี้เรื่องจริงเลย คือ เอส วี ยู ยังไงอะผมเล่นแบบเดินมายิงแบบนี้ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้นะเพราะ ยังไงอะมันไม่มีเป้าอะแต่ถึงเขาจะบอกว่าแบบไม่ต้องเล็งมันก็ตรงนะอะไรเงี้ยแต่ผมก็เล่นไม่ได้อยู่ดีนะอันนี้ไม่รู้เป็นไรนะโอ้โดนย้ำอย่างเดียวเลยฝั่งโน้นเนี่ย <laughs> ฝั่งโน้นโดนย้ำอย่างเดียวเลย ลอยตูดลอยตูด เอ๋เป็นไงล่ะโคตรเกรียนตอนไหนเนี่ยยิงทะลุควันยิงทะลุควันเลยนะจ๊ะโอ้โหมีคนขึ้นมาแล้วถือปืนรอก่อนครับ บาเล่ด้วยเรียบร้อยครับผมโดนซัดไปเลยนะฮะ ตัวกระพริบนานซะด้วยนะไม่ไม่ไม่ธรรมดาจริงๆ ยังไงเราก็ยัง สวย ชมตัวเองก็ได้เหรอ สวัสดีครับ เฮ้ยอ๋อตกใจ <laughs> ตกใจนึกว่าระเบิด นึกว่าระเบิดที่เป็นแบบลูกระเบิดเลยอ่ะเออที่แท้ระเบิดควันนี่เอง อ่ะมาเด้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 อ้าวอย่าลุมดิครับ อย่าลุมผมดิครับ ยิงไม่ก็จะโดน ยิงก็ไม่ก็จะโดนเออ ยังจะเอามีดมาเล่นกับผมอีกเหรอเนี่ยฮะเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยอย่าเล่นมีดขอร้องขอร้องขอร้องแหละขอร้องแหละกราบกราบเลย <laughs>
Chain killer.
เนี่ย โอ้ทีมเราคุณก็เกินไป เฮ้ย เฮ้ยเล่นสเต็ปกับผมเอาคุณอ่ะ คุณเล่นสเต็ปกับผมเหรอครับ เป็นไงล่ะปืนกูดีปืนกูดีอ้ออ๋อปืนกูดีปืนกูดี หมดแล้วกระสุนหมดแล้วมีนัดเดียวยิงแม่งไป <laughs> ผมจะโดนเหลาด้วยนะเมื่อกี้ เอาแล้วครับโอ้โหโอ้โหรัวกันใหญ่อืมอืม อืม อืมอืมยังยังจะสู้โอ้โหโดนโดนจากไหนโอ้โหโดนตรงนี้โอ้โห สไนแม่งยิงเป็นลูกซองเลยโหแม่งยิงตึงตึงตึงนะ แต่สไนตัวนี้เหมือนมีคนเล่นเยอะเลยเอ้า จบเลยกูแม่จะเป็นตัวท้ายซะหน่อยเล็งนาน <laughs> โอเคโอ้ค่าสามสิบแปดตายเก้า อดเลย นะอดครบสี่สิบคิวเลยนะครับผมเอาเป็นว่าเล่นโหมดนี้ละกันนะครับผมเป็นโหมดปืนกลปกตินั่นแหละนะครับเดี๋ยวจะหาคอยซุ่มเอาซุ่มยิงนะครับเพราะว่า ถ้าเอาอุ๊ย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  จ้าเอเห็นเขาไม่น่าเอา โอ้โหนี่ไงบาเลตยิงกูเลย บาเลตยิงกูเลย โอ้ โอ้โอ้ อะคิว อย่าอย่าทำผมพี่อย่าทำผมอย่าทำผม เออบอกว่าอย่าทำผมไงว่าไงครับพี่บาเลตสวัสดีครับ ว่าผมว่าผมเล่นโหมดปืนกลนี่ผมว่าผมได้เปลี่ยนปืนอื่นมายิงแน่นอนเลยเนี่ยอาจจะเอาลูกซอง เนาะ หัวแตก หัวแตกหัว ล้อหลอยแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้โอ้หน้ากากเด้ง เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห เต็มจอกูเลย เฮ้ยอ้าว อีกแล้วเหรอตัวเธออ่ะ ตัวเธอเอาเขาอีกแล้วนะ ตัวเธอ อีกแล้วนะตัวเธอ นี่ตัวเธอตัวเธอเหลาเลยตัวเธอ ไม่ใช่อะไรครับเอา เอาสไนยิงไม่ค่อยโดนครับไม่ใช่อะไรจริงๆครับไม่มีอะไรเลยนะครับอะไรอะไรอยากได้เหรออยากได้ อยากได้เหรอสไนอะ ฮะ อยากได้สไนเหรอเราอะสไนผมมันสุดยอดใช่ปะล่ะเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหโดนหน่อยไม่ได้ยินเสียง นี่เนี่ย บ้านเราขึ้นมาเรื่อยเลยนะตอนนี้ เฮ้ยเพื่อนคิดจะเคลียร์บ้านหรอบ้างไหมเนี่ยฮะ อุ้ยอุ้ยชุบ โดดโดดหลบแบบดิจิตอลเฮ้อหลบแบบดิจิตอลเต้า นี่อ่ะหัวแตกอ่ะอ๋อ งอแล้วโง่ เจ็บเจ็บเจ็บหรือเปล่าโดนหรือเปล่าวะทำไมมัน นี่เนี่ย ทำไมเหมือนไม่ไม่โดนเลยอ่ะ ใช่ไหมบางนัดเหมือนมันไม่โดนอ่ะทั้งทั้งที่ผมใช้ เครื่องประดับอ่ะที่แบบยิงแล้วแบบมันจะเห็นเลือดประมาณสักกี่วิเนี่ยแหละ ปาระเบิดตรงนี้บ้าง เผื่อศัตรูขึ้นมาครับปาดักไปงั้นแหละผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาขึ้นมาหรือเปล่า สวย เอ๊ะคุณคุณเนี่ย <laughs> คุณคุณนะสามดาวคนนี้อ๋อพี่โลเวล พี่บิวนั่นเองสวัสดีครับพี่ ผมทำคลิปพอดีเลย เฮ้ยได้เสียงใครขึ้นมาหรือเปล่าอ๋อหลอนเพลงหลอนเพลง <laughs> หลอนอะไรเล็งกูอีกแล้ว สวัสดีครับโอ้โหเล็งผมอีกแล้ว ตัวกว่าจะหาย ห้องสไนมันหาไม่ยากหรอกแต่มันด่านเดิมมาผมเบื่อแล้ว ห้องสไนหลักๆที่เขาเล่นกันก็เล่นกันแต่ด่านบัดดิ้งฮอถูกไหม มัน ยังไงอะผมกะจะเล่นสไนตัวนี้นี่เฉพาะ เออ <laughs> เฉพาะเฉพาะโหมดสไนเท่านั้นนะแต่ ยังไงมันมีแต่ด่านบัดดิ้งฮอผมเบื่อเออ โอ้โหหัวแตกงัดหัว งัดหัวงัดหัวงัดหัวเอาไปไหนแล้ววะ ฮะ เอ้ามันโดดไปแล้วเหรอ เอ้าเขาโดดไปแล้ววะ โอ้โหไม่ตาย ไม่ตาย ทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะตอนนี้ห้าสิบสามตายแปดแบบนี้ ทุเรศเหลือเกินกู แต่ถ้าผมไม่ดันแล้วใครจะดัน ถ้าผมไม่ดันแล้วใครจะดันเพราะฉะนั้นผมต้องเดี๋ยวเดี๋ยวใคร เฮ้ยทำไมฮะทำไมเราทำไมมีปัญหาเหรอ มีปัญหาหรอ เอ้ยเอ้ยจะเพิ่มเลือดให้เราหลอม เอ๊ะ ไม่ไหวแล้วเว้ย บอลเน็ตตั้งใช่ไหม มานี่ดิ ขอสักทีดิ มาดิและ มาดิมาดินะเฮ้ยเฮ้ยใคร เฮ้ยพกบอมทำไมอ่ะพกบอมทำไมเฮ้ยเล่นของเกียร์โอ้โหดูหล่อย เฮ้ยของขึ้นแล้วนะเว้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหบาเลตตัวนี้ไหนบาเลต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 ไปไหนแล้ว อืมทำไมจะซุ่มจะซุ่มจะซุ่มยิงบ้านผมเหรอจะซุ่มยิงทีมผมเหรอจากบ้านผมเหรอพูดอะไรเนี่ย สวัสดีครับเพ่ มาดิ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 ลูกสองพันเมตรอะลูกสองพันเมตรอะ อ๋ออ้าวกระสุนหมด เนี่ยมาดิ มาดิสไนโอ้โหลูกซอง วี เอส สไนโอ้โหเมื่อกี้ถ้าผมยิงโดนอีกนัดหนึ่งนะตายเว้ย ยังไงก็ตายเมื่อกี้ แต่ด่านนี้มันระยะไกลไงมันเดินบู๊แบบเหมือนด่านอื่นไม่ได้เพราะฉะนั้นเราค่อยๆเล่นครับ เฮ้ย ตัวกระพริบนานมาก ไอเราก็นั่งรอเลย เฮ้ยจะจบแล้วเกมจะจบแล้วเอ้ยวู้ วู้ วู้เล่นลูกสองแล้วไม่ไหวแล้วหัวร้อนเอาเหลืออีกสามตัว อ่า เหลือตัวเดียวอ่ะเฮ้ยเหลือตัวเดียวเฮ้ยขอขอขอดิ เฮ้ยโอ้ยโอ้แพ้ด้วย อ๋อ รู้เลยนะใครโดนจริงรู้เลยอันนี้รู้เลย โอเค สาวลูกซองมาเล่นบัดดิ้งฮออีกแล้ว
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm